เดี๋ยวกล่าวคำขอขมาก่อนรัตนตเยนะ แล้วก็ กล่าวคำพระปริตแล้วก็อาราธนาธรรม
มาเยนะ วานะตะเย นาคตัง สัพพัง ธรรมตุโนพันเต
ปริตวา นะ
ริตวานิเมตังสเมตาพนันตา อาวิปุตตะสุตาปิตังพรันโต สัพเพกาเมจะโลเกสิริยตเทจันตริเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตาโลวนาคหานิเคหาวะตุมิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาสุราวิสเมยาคาคาตนานาคา ติสันตาสันติเกยังมุนิวรณสาโทเมสุโก ธรรมนัสสวนกโลอายัมพันตา ธรรมนัสสวนกโลอายัมพันตา ธรรมนัสสวนกโลอายัมพัน ตา
อาราธนาธรรมบัดเนี่ย ภุมมาจโลกา
พรหมาจโลกาธิปติสหัมปติ อันตันชลิงอภิวรังอายะจตาสันติทะสตังสติกาเทเสโกกัมมังอนุกัมปิมังปะทัง
สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ อิติปิโสนะ
อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อะกาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก
สาธุ เอาผ่านมา เอาได้ไป เอาได้ไป ดึงได้ไปพุ่นไปหาคนที่ยกไป เอาไม่ออกจับน้ำแน่ไม่ออกจับน้ำแน่ ถือไว้ถือไว้ นั่นละไว้นั่นละ เอา มาตามพระอาจารย์นะ <coughs> บัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในนามตัวแทนของชุมชน วัดป่าธรรมชาติ ชาวบ้านหลังโนนชาติ มาอาราธนา พุทธปฏิมา เป็นอันเป็นตัวแทน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นสิริมงคล
เพื่อเป็นสิริมงคล
แก่ชุมชน
แก่ชุมชน
ขอสัพพมงคล
ขอสัพพมงคล
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
จงเกิดขึ้น
จงเกิดขึ้น
แก่ชุมชนของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ชุมชนของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบารมี
ขอบารมี
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ตั้งแต่อดีต
ตั้งแต่อดีต
มาจนถึงปัจจุบัน
ปัจจุบัน
จงปกปักรักษา
จงปกปักรักษา
คุ้มครองพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในการกระทำมงคลนี้
ในการกระทำมงคลนี้
ขอความเจริญ
ขอความเจริญ
จงบังเกิดขึ้น
จงบังเกิดขึ้น
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
และชุมชนของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ชุมชนของข้า
ขอเทวดาทั้งหลาย <coughs> ที่เป็นพระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณี ที่เป็นอากาสเทวดา ภูมิเทวดา จงร่วมอนุโมทนา ในการอัญเชิญ พระปฏิมา ในคราวครั้งนี้ เพื่อประดิษฐาน ในชุมชน ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอความสวัสดีมีชัย จงเกิดขึ้น แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอโรคาพยาธิ อุปสรรคทั้งหลาย วิบากทั้งหลาย กรรมทั้งหลาย ที่เป็นบาปอกุศล จงพินาศไป ด้วยพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ และบารมีธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้ง30ประการ จงเป็นพลวปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทิน สาธุ อ้าวก็ ออกประตูทางขวาเด้อวนไปทางขวาเด้อออกทางวัดให้วนขวาไปทางนี้ก่อน วนขวาไปทางนี้ก่อนแล้วค่อยวนขวาเข้าทางบ้านทางพุ่นให้อยู่ทางขวามือให้วนไปทางขวามือออกจากวัดนี่ก็วนออกขวาไปก่อน
ออกไปต้นหาซูมซะทุกเนี่ยพี่
บอออกทางพี่ออกไปทางขวา
ไป
ขวาวัดขวาวัดแต่บ้านย่ำเข้าบ้านให้เอาขวาบ้านเข้าให้เข้าขวาบ้านคือกันนะ ให้ไปตั้งตนอยู่พุ่นก่อนแล้วก็วน
เนี่ยเขาออกที่
ออกนี่ออกขวานี่ออกประตูนี่ไหม
ออกประตูที่
ให้ขวาวัดไหมขวาวัดไหม ขวาวัดขวาวัดคือทางนานี่นาวัดนี่
เนี่ยเขาออกขวาไป
แม่นออกไปทางนี้ออกไปทางนี้เราวนกลับมาทางนี้
เข้าบ้านเข้า
เข้าบ้านกับวนขวา แม่นเข้าบ้านเวลาเข้าบ้านวนขวาไป เอาดิไปนั่มเอาใส่รถไปนั่ม
นิมนต์
ออกประตูใหม่เด้อออกประตูใหม่ นั่นองค์สีทอง เอายกพากันยกบ่เนี่ย ยกเลย เอาอันดอกบัวข้างหลังไปน้ำดอกบัวนั่นดอกบัว เอาโต๊ะนี่ไปก่อนเนี่ย เอาโต๊ะนี่ไปขึ้นไปตั้งทั้งรถก่อน เอารูปไปนั่ม เอารูปพระแม่โคศพไปไว้น้ำไปไว้พุ่นน้ำเอาติดไว้พุ่นเลย อ้าวยกบันเนี่ย ไปครับไป